พระองค์ตรัสกับสารีบุตรบอกสารีบุตรคนบางคนในโลกนี้ ให้ทานเพราะคิดว่าให้ทานเป็นการดี นี่พวกที่สองพวกต่อมาบอกให้ทานเพราะทำตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมาอย่าให้เสียประเพณี นี่แบบที่สาม เขาก็เลยให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์เห็นนะ นี่คือการตัดสินใจของคนคนหนึ่งที่จะให้ทานสักครั้งหนึ่งเพราะในใจเขาคิดอะไร ผู้เจ้าจะรู้หมดแล้วก็บรรยายแยกแยะออกมาว่าถ้าคนคิดอย่างนี้นะจะได้อย่างนี้คนคิดอย่างนี้จะได้อย่างนี้คนคิดอย่างนี้จะได้อย่างนี้ พวกแรกไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะพวกสองขึ้นมาดาวดึงส์พวกสามยามาพวกสี่ขึ้นมาดุสิตขึ้นมานิมมานรดีขึ้นมาปรนิมิตวสวัตตี พวกที่หกปรนิมิตวสวัตตีเนี่ยคิดยังไง พวกนี้คิดว่าให้ทานไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ ซึ่งพวกเราเคยถูกสอนมาเยอะเหมือนกันว่าให้ไปเถอะแค่ความสุขใจได้ความสุขใจก็พอแล้วไม่ต้องหวังอะไรดีไหมดีแต่ดีไม่สุด ได้เป็นเทวดาชั้นสูงสุดในเทวดาชั้นกามภพ แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขาเป็นผู้ที่ยังต้องกลับมาคือเป็นอาคามี ยังต้องกลับมาสู่สังสารวัฏ ไม่พ้นจากนรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัยไปได้ แบบที่7แบบสุดท้าย ของการวางจิตที่จะทำให้เราปรินิพพานได้ จะมีการเกิดอีกสองขยัก คือการให้ทาน เป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตหรือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต บุคคลนี้เมื่อตายไปจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นรูปภพเลย เทวดากามภพสูงสุดคือปรนิมมิตวสวัตตี ขึ้นมาปุ๊บเป็นรูปภพละอีกชั้นหนึ่งละ รูปภพชั้นแรกโยมกำลังจะได้ตัวนี้ คือพรหมกายิกานังเทวานังขึ้นมาอาภัสละขึ้นมาสุภกิณหะขึ้นมาเวหภละแล้วขึ้นมาสุทธวาส5ชั้นแล้วถึงจะไปเทวดาอรูปภพ นะแต่นั้นโยมจะได้เทวดารูปภพชั้นแรกคือพรหมกายิกา แล้วตายจากพรหมกายิกาแล้วถึงจะเป็นอนาคามี อริยบุคคลขั้นที่3ซึ่งต้องเกิดอีกหนึ่งคราว แล้วจะปรินิพพาน เท่ากับโยม เกิดสองขยัก ขยักแรกเป็นพรหมกายิกาอายุไข1กัป แล้วมาเกิดในสุทธาวาส อายุไขผู้เจ้าไม่บอก แต่อยู่ในระหว่าง500กัปถึง 20,000 กัป500กัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเวหัพละ 20,000 กัปเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นอากาสานัญจายตนะ สุทธวาสอยู่ระหว่างนี้เทวดาสองชั้นนี้แต่นั้นอายุของโยมจะอยู่ระหว่าง500ถึง 20,000 กัป นะ แต่แน่นอนคือปรินิพพาน พวกนี้เรียกว่าเป็นอนาคามีเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมา ไม่ต้องกลับมาไหนไม่ต้องกลับมาสู่กามภพ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดากามภพ อนาคามีพ้นแล้วจากกามภพ ภพที่เขาเกิดเหลืออีกสองที่คือรูปภพกับอรูปภพ แล้วจะปรินิพพานเมื่อสิ้นอายุขัย นะ <coughs> เห็นไหมว่า คนสองคนให้ทานเหมือนกัน ในกในขอให้ทานเท่ากัน แต่วางจิตต่างกันคนหนึ่งปรินิพพานคนหนึ่ง ไม่พ้นนรกยังต้องไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย เทคนิคนิดเดียวคือการวางจิตและไม่มีใครทราบเทคนิคนี้นอกจากตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะ ดังนั้นแม้อาตมาจะบอกโยมว่าโยมพระเจ้าให้วางจิตละความตระหนี่เป็นมลทินนะ ให้ทานเป็นเครื่อง ประดับจิตเป็นบริขารจิตโยมก็ยังงงๆนิดนึงว่า ปรุงแต่งจิตยังไงประดับจิตยังไงเป็นบริขารจิตยังไงเพราะไม่เคยถูกสอนมา ก็ลงรายละเอียดเข้าไปอีกว่าให้ละความตระหนี่ ละความตระหนี่บางคนก็ไม่เข้าใจอีกว่าละความตระหนี่ยังไง มีรายละเอียดอีกไหมมี โยมก็ต้องไปค้นคว้าในพระสูตรหาในพระสูตร ในพระสูตรผู้เจ้าก็จะลงรายละเอียดเพิ่มเติมว่าอะไร เวลาให้ทานแล้วคิดจะเอาคืนไหม คนที่ให้ทานต้องไม่คิดจะเอาคืน เวลาให้ทานเนี่ย ให้ของที่ให้ได้โดยยากไหม ให้ทาน ในของที่เราชอบหรือเราไม่ชอบ พระผู้มีพระภาคสมัยเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระมหาสุทัศนะพระองค์บอกว่า เวลาท่านให้ทานท่านจะให้เฉพาะของที่ท่านชอบ เวลาเราให้นี่ ของที่เราชอบนี่ให้ยากนะ นั่นน่ะคือความตระหนี่ ให้ของที่ให้ได้โดยยาก ให้แล้วไม่คิดจะเอาคืน นี่คือลักษณะของการละความตระหนี่ ปฏิจจสุวรรณแห่งความตระหนี่เกิดจากอะไรตระหนี่เกิดจากอะไรเราก็ต้องมาไล่ดู ธรรมะที่อาศัยกันเกิดขึ้น เพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหาเพราะมีการแสวงหาจึงมีการได้เพราะมีการได้จึงมีการปลงใจรัก กำหนัดด้วยความพอใจสยบมัวเมาจับอกจับใจ ตระหนี่ ห่วงกั้นเห็นไหมตระหนี่มาแล้ว และมีเรื่องราวเกิดจากการห่วงกั้น นะ จับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ เมื่อตระหนี่จึงห่วงกั้น ดังนั้นเวลาให้แล้วเนี่ยเราดูใจเราว่าเรายังหวงอยู่ไหม ถ้าเรายังหวงอยู่ยังผูกพันอยู่ไม่ใช่ละ นะ ต้องตัดที่ใจเราไม่ต้องไปสนใจคนอื่น เห็นนะ หวังผลในทานไหมไม่หวังมีจิตผูกพันไหมไม่ผูกพัน มุ่งการสั่งสมไหมไม่ นะคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ไหมไม่ คิดว่าให้ทานเป็นการดีไหมไม่ทำตามประเพณีไหมไม่ คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไหมไม่ คิดว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจไหมไม่ แต่กลับมามองที่ใจเราว่า สละละขาด นะละความตระหนี่ไม่มีการหวงแหน เพราะที่สุดเนี่ยผู้เจ้าต้องการให้เรามาละตัวเราว่าตาไม่ใช่ของเธอหูจมูกลิ้นกาย ใจก็ไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียการละเสียได้นั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอทั้งหลายสิ้นกาลนาน ก่อนจะละตัวเราเนี่ยมันต้องละของของเราก่อน เพราะมีตัวเราก็เลยนี่บ้านเรารถเราพี่เราน้องเรา เงินของเรายศของเราตำแหน่งของเราทุกอย่างของเราหมดเลยเห็นไหม เนี่ย ก็เลยต้องมีการสละแล้วต้องไม่เสียดายไม่อาลัย นี่ ก็ฝึกละจากเล็กๆน้อยๆไปค่อยๆการให้ทานนั้นพระองค์ให้ทำตามกำลัง ไม่ได้เกี่ยวกับน้อยหรือมากทำตามกำลังให้ทำตามสติและกำลัง พระเจ้าปเสนทิโกศลถามว่าให้ทานที่ไหนพระองค์บอกว่าศรัทธาที่ไหนทำที่นั่น